โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคุณอยู่กับขอแรงแรง Channel เช่นเคยครับกับเกม FIFA Online 4 โหมด Manager นะครับกลับมากับคลิป review นักเตะโหมด Manager อีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ใน ID ของคุณ Innocent Groom นะครับอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะฮะเอาไว้ว่าคุณ Innocent ละกันนะครับก็ขอบคุณมากนะที่ส่ง ID เข้ามานะฮะแล้วก็ต้องบอกเลยว่า ID นี้นะฮะเป็น ID ที่ถูกส่งเข้ามาแล้วผมจะจับนักเตะนะฮะพวกนี้มารีวิวนะครับโอเคครับผมมากันที่คนต่อไปครับ Kevin De Bruyne นะฮะหรือว่า Kevin De Bruyne นะฮะ Kevin De Bruyne นะฮะเควินเดอะไรก็ช่างนะฮะสำหรับ Kevin De Bruyne นะเรียกว่า Kevin De Bruyne แล้วกันนะเรียกง่ายดีครับก็หรือว่าจะเรียกว่าเดบรายก็ได้นะคนนี้นะชื่ออ่านได้หลายแบบมากนะแต่ละภาษาก็ออกเสียงต่างกันไปนะซึ่งเอาเป็นว่าผมเรียกว่า Kevin De Bruyne แล้วกันนะครับเพราะว่ามันง่ายดีนะฮะ Kevin De Bruyne TT บวก2นะฮะอ่านชื่อนักเตะคนไหนผิดผมขออภัยเหมือนเดิมนะฮะ Kevin De Bruyne TT บวก2ในตำแหน่ง RAM นะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเดบรอยเนี่ยถูกตั้งตำแหน่งแท็กติกนี้ว่ายังไงครับสำหรับเดบรอยนะฮะก็ตำแหน่งตามนี้นะฮะส่วนแท็กติกของเดบรอยก็ตามนี้นะฮะแล้วก็เราจะไปดูกันในคลิปว่าตำแหน่งนี้แท็กติกนี้นะฮะเดบรอยเล่นออกมาเป็นยังไงบ้างครับส่วนราคาเดบรอยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ Kevin De Bruyne บวก2ครับราคาประมาณ15,800,000ครับณปัจจุบันนะฮะซึ่งต้องบอกเลยนะว่าเป็น CAM ที่ผมเล็งมานานมากแล้วครับเพราะเล่นได้2เท้าด้วยซึ่งราคาก็น่าคบหาอยู่นะสำหรับเดบรอยครับไม่ได้แพงครับซึ่งใครๆก็สามารถเก็บตังค์จับต้องได้ง่ายๆกันเลยครับสำหรับเดบรอยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูครับว่ากลางรุกนะฮะราคา15ล้านปลายๆที่ในตอนบวก2เนี่ยนะฮะเล่นออกมาจะเป็นยังไงครับไปลุยกันเลยครับสำหรับ Kevin De Bruyne ครับไป โอเคฮะเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูจังหวะในเกมก่อนนะฮะก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเจ้าเดบรอยนะฮะ ก็จะเป็นนักเตะสไตล์ playmaker อย่างแท้จริงนะฮะไม่ค่อยลากไม่ค่อยฝืนเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะสร้างสรรค์เกมให้เพื่อนซะส่วนใหญ่ครับแล้วทำได้ดีด้วยนะในตำแหน่งนี้นะ ส่วนตัวคิดว่าตัวนี้มีความเร็วก็ถือว่าดีนะฮะสำหรับเดบรอยปีนี้นะ แล้วก็ ผมดูนะฮะ10 กว่าเกมเดบรอยตัวนี้ไม่ค่อยมีจังหวะยิงเองเท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นจังหวะที่ หาพื้นที่ว่างเพื่อรับบอลนะฮะแล้วก็รับบอลชิ่งส่งต่อนะแล้วจ่ายให้เพื่อนแล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นการทำเกมนะครับแล้วก็พาบอล ขึ้นเกมซะมากกว่านะครับเขาจะเป็นคนสำคัญนะอยู่ระหว่างกองหน้ากับกองกลางครับ คอยทำเกมนะครับคอยวิ่งนะฮะแทบจะไม่อยู่นิ่งเลยนะคนนี้ครับหาตำแหน่งการยืนดีนะจะไม่ค่อยยืนซ้อนกับกองหลังฝั่งตรงข้ามนะครับจะหาพื้นที่ว่างเพื่อยืนรับบอลนะ หาโอกาสเติมเกมนะครับแล้วก็พยายามเล่นนะฮะง่ายๆครับ พยายามเล่นง่ายๆผมจะให้ดูจังหวะในเกมไปก่อนนะฮะ ก็อาจจะไม่ได้พูดครบทุกจังหวะนะ สำหรับเดบอยเองนะครับดูกันไปก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปนะฮะ ผมก็อยากให้ทุกคนได้ดูทุกจังหวะนะเพราะผมตัดมาให้ดูแทบจะทุกจังหวะที่เดบอยเป็นตัวเล่นนะครับหรือว่ามีส่วนร่วมกับจังหวะไหนก็จะพยายามตัดมานะฮะ ซึ่งตัวผมเองก็ไม่เคยได้จับเดบอยมาก่อนนะ แล้วก็เล็งอยู่ด้วยครับเพราะว่าค่อนข้างจะชอบนะนักเตะสไตล์นี้นะ สไตล์ playmaker ที่เล่นได้2เท้านะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ สร้างสรรค์เกมดีนิดนึงนะครับสำหรับนักเตะสไตล์นี้ผมว่าเอามาใช้ใน manager แล้วมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะมีประโยชน์กับทีมนะครับ โดยเฉพาะถ้าเอามาเล่นในตำแหน่งเป็นกองกลางตัวรุกอย่างนี้นะฮะ ก็อาจจะไม่ได้จบเองนะเทียบกันนะครับตำแหน่งเดียวกันนะแล้วก็แท็กติกเดียวกันกับลุดกุลลิตนะฮะผมมองว่ากุลลิตพยายามหาจังหวะจบ เองนะบ่อยกว่าเจ้าตัวเดบอยตัวนี้นะฮะแต่เดบอยเนี่ยนะฮะ จะเป็นคนที่ ส่งให้เพื่อนนะฮะส่งให้เพื่อนแต่จะไม่ค่อยได้จังหวะ assist นะจะเป็นจังหวะก่อน assist นะครับเหมือนปิดทองหลังพระมากกว่านะ จะส่งให้จะหาช่องว่างเพื่อรับบอลนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งส่งให้เดบอยนะและเดบอยจะส่งคืนให้อีกตัวหนึ่งแล้วทำให้อีกตัวหนึ่งมีโอกาสที่จะ assist สวยๆให้เพื่อนนะครับ จังหวะน่าจะเป็นประมาณนี้ซะเยอะนะสำหรับ Kevin De Bruyne นะฮะ เดบรอยเดบรุยเดบอยเนอร์ก็แล้วแต่นะฮะใครจะเรียกยังไงก็แล้วแต่นะผมเรียกผิดขออภัยนะครับแต่ผมชอบเรียกว่าเดบรอยนะมันง่ายดีครับ เดบรุยนะฮะ <laughs> ก็ดูกันไปก่อนนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะตัวอาจจะไม่ได้เล็กนะสูง181ก็จริงนะแต่ลูกกลางอากาศนี่แทบจะทำได้ไม่ดีเลยนะฮะผมมองว่าอย่างนั้นนะถ้าเทียบกับคนอื่นที่รูปร่างเท่ากันผมว่าทำเล่นลูกกลางอากาศได้ดีกว่าเดบรอยนะ อาจจะไม่ได้โดดเด่นเรื่องลูกกลางอากาศครับส่วนเกมรับนะใครเอาไปยืน CM ก็เขาไม่ค่อยจะเป็นสายตัดเกมดีสักเท่าไหร่นะอาจจะโดดเด่นเรื่องเกมรุกมากกว่านะสำหรับตัวนี้ครับถามว่าช่วยเกมรับได้ไหมช่วยได้ครับช่วยได้ดีกว่ากลางลุกจ๋าๆตัวอื่นๆนะเพราะตำแหน่งเขาเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้ง CM CAM นะครับ หรือว่าจะเป็นหน้าต่ำเองก็ตามนะตัวนี้อาจจะเล่นปีกได้ดีด้วยนะผมก็ยังไม่ได้ลองจับมาเล่นนะครับ แต่จาก status ดูไม่น่าจะลำบากเท่าไหร่ครับจังหวะนี้ก็มีความเร็วนะไม่ได้ช้าเลยครับ speed ปลายนี่88เลยนะ อัตราเร่งอาจจะน้อยไปนิดนึงครับสำหรับตัวนี้นะแต่ว่า โดยรวมนะถือว่าไม่ได้เป็นคนที่ช้านะ โอเคแหละฮะไปกับบอลได้เรื่อยๆครับ ไปกับบอลได้เรื่อยๆแล้วก็มีความคล่องตัวมากกว่าปีอื่นอยู่นิดนึงด้วยนะแล้วก็จะพวกค่าสมดุลไม่ได้ถือว่าน้อยนะตัวนี้ครับล้มยากเอาเรื่องเหมือนกันนะเห็นตัวไม่ได้หนาอย่างนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนที่แข็งแกร่งอะไรมากมายแต่สมดุลพอสมควรเลยฮะ ผมชอบตรงที่ว่าเล่นได้2เท้านี่แหละฮะ จังหวะบังก็พอจะทำได้บ้างนะสำหรับตัวนี้นะฮะแต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแข็งเหมือนเจ้ากุลิตนะแบบว่าบังหน้ากรอบแล้วพลิกยิงอะไรอย่างนี้เดบอยอาจจะไม่ค่อยเด่นเรื่องนั้นนะครับ แต่เขาจะ วิ่งไปพื้นที่ว่างได้ค่อนข้างดีนะผมว่าผมชอบนะสไตล์การเล่นของเจ้านักเตะตัวนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีสกอร์ให้เห็นเหมือนเจ้ากุลิตนะฮะ ในตำแหน่งเดียวกันนะ แต่ผมว่าโดยรวมดูดีกว่าเจ้าพวกแบบว่าเอาเมสซี่18หรือมาราโดน่ามาเล่นนะมาราโดน่า NHD นะผมว่าเดบอยดูดีกว่านะดูดีกว่าครับเพราะว่าเดบอยเนี่ยเวลาจังหวะที่ มองหาเพื่อนแล้วส่งไกลเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะทำได้ดีกว่าพวกที่ส่งไกลไม่ค่อยแม่นนะเพราะเดบอยเนี่ยได้ทั้งใกล้ทั้งไกลครับจังหวะพลิกแล้วโยนบอลอะไรพวกนี้เดบอยมันจะทำได้ดีนะเพราะว่า ไม่รู้สิอาจจะเพราะว่าเล่นได้2เท้าด้วยนะครับแล้วก็ค่าอ่านเกมก็เยอะนะ แล้วก็ค่าส่งสั้นส่งไกลก็ถือว่ามีพอสมควรครับทำให้ตัวนี้เนี่ยส่งบอลได้ค่อนข้างแม่นครับชิ่งวันทูหน้ากรอบนะครับส่งสั้นนะฮะส่งใกล้ส่งไกลนะครับเปิดบอลก็ ค่อนข้างที่จะครบเครื่องเรื่องที่จะสร้างสรรค์เกมอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้นี่ค่อนข้างที่จะ โอเคนะฮะถามว่าถ้าเรื่องสร้างสรรค์เกมไม่นับเรื่องเกมรับนะผมมองว่าครบเครื่องนะ อาจจะไม่ได้นับลูกกลางอากาศด้วยนะครับเพราะว่าพวก playmaker ตัวต่ำๆหลายๆคนก็เล่นลูกกลางอากาศได้ไม่ดีนะเผลอๆเดบอยอาจจะดีกว่าด้วยเพราะรูปร่างแกดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะ การที่ ใช้เจ้าเดบอยเนี่ยนะฮะ ผมว่าถ้าสมมติไปยืน CAM แบบว่าตรงกลางสนามเลยเนี่ยคิดว่าน่าจะนะฮะน่าจะเอาเรื่องเพราะว่า จุดเด่นเลยคือยิงไกลก็ดีครับนะมีน้ำหนักพอสมควรเลยนะแล้วก็ค่าจบสกอร์ก็ไม่ได้ถือขั้นว่าจะน้อยมากแบบน้อยจนยิงไม่เข้าเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ การส่งสั้นส่งไกลเนี่ยนะฮะการเปิดบอลเนี่ยการที่ไปยืน CAM ตรงกลางแล้วก็ สามารถที่จะพลิกให้ปีกซ้ายหรือปีกขวาก็ได้เนี่ยมันทำให้ได้เปรียบนะผมมองว่าในโหมด Manager นะฮะ น่าจะ work นะน่าจะ work สำหรับตัวนี้นะ ก็ถามว่าเรื่องเสียบอลมีบ้างไหมก็มีครับมันก็คือนักเตะที่ AI ตัวหนึ่งเล่นอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ฉลาดอะไรที่สุดนะครับแต่ว่า เป็นตัวที่ไม่มี skill เลี้ยงบอลนะฮะทำให้ จะไม่ค่อยฝืนมากเท่าพวกที่มีไอ้ speed dribbler นะฮะ speed dribbler ไอ้พวก playmaker ที่มี speed dribbler เนี่ยพยายามที่จะเลี้ยงจี้เพื่อเอาชนะคู่แข่งซะมากมากกว่าเจ้าตัวที่ไม่มีนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเดบอยมันจะไม่เลี้ยงเลยนะก็เลี้ยงครับแต่ว่า เลี้ยงออกมาได้ค่อนข้างที่จะไม่พาไปตันบ่อยนะประมาณนี้แหละสำหรับตัวนี้นะ ก็ดูกันไปครับดูกันไปนะ ก็ผมมองว่าส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เจ้าตัวเดบอยเนี่ยจะเป็นคนสร้างสรรค์เกม ขออภัยครับก็เป็นคนที่สร้างสรรค์เกมซะมากกว่านะฮะ มากกว่าที่จะไปเลี้ยงเอาชนะคู่ต่อสู้นะมากกว่าการที่จะพยายามจบสกอร์เองนะฮะผมดูว่าเป็นนักเตะสไตล์นั้นนะสำหรับเจ้าเควินตัวนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ส่วนใหญ่จะปักหลักอยู่ในพื้นที่ที่ว่างๆนะครับ การเติมขึ้นไปในลักษณะที่เอาชนะกองหลังแทบจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะแต่ก็มีนะไม่ใช่ว่าจะไม่ทำเลยนะครับเพราะว่าก็ขึ้น3เหมือนกันนั่นแหละฮะ แต่สังเกตเอาดูวิธีการเล่นนะฮะตั้งแต่ต้นมาจนถึงตอนนี้นะฮะ เดบอยเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมเกมซะมากกว่านะฮะการที่จะเข้าไปอยู่ในกรอบแต่ว่า บางครั้งนะการที่เข้าไปอยู่ในกรอบหรือว่าการที่พยายามเติมเกมขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่ว่าการยืนตำแหน่งของเดบอยไม่ดีนะครับแต่ว่าการยืนตำแหน่งของเขาเนี่ย ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยืนตำแหน่งได้ดีนะในการเติมเข้าไปในกรอบนะครับแต่ส่วนใหญ่เพื่อนไม่ค่อยส่งให้ครับถึงแม้เขาจะเป็นคนที่ พยายามเติมเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่า พอตัวเขาเข้าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะฮะ เพื่อนให้ไปถึงไม่ได้ครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะเป็นที่แผนด้วยนะผมคิดว่าอาจจะเป็นที่แผนด้วยแล้วก็ตัวอื่นที่ support แกด้วยนะฮะเพราะแกเป็น playmaker นะฮะตัวเดียวของชุดนี้เลยนะ อาจจะมีผลนะครับอาจจะมีผลนะการที่เป็น playmaker อยู่คนเดียวนี่นะ <laughs> เพื่อนสร้างสรรค์เกมให้ไม่ถึงตัวแกนะครับพอตัวแกไปอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมจะยิงกลายเป็นว่าเพื่อนไม่ส่งนะ ส่วนตำแหน่งที่เพื่อนรอจะให้ส่งอยู่ครับก็ ไม่ผิดหวังนะไม่ผิดหวังครับสำหรับตัวนี้ ก็ค่อนข้างที่จะถูกใจนิดนึงนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนที่จบสกอร์คมจ๋าอะไรนะครับเพราะหลายตำแหน่งหลายครั้งหลายลูกนะยิงแบบว่ายิงจ่อๆยิงไม่เข้าเหมือนกันนะมีติดเซฟครับแล้วก็ยิงไกลก็มีออกทะเลบ้างครับแต่โดยรวมนะครับถือว่ายิงลูกน่ากลัวอยู่ครับสำหรับตัวนี้นะแต่ถ้าเทียบกับตัว TB เนี่ยตัว TB เนี่ยคนที่ใช้อยู่บอกว่าตัว TB เนี่ยคมกว่านะฮะคมกว่าเจ้าตัว TT นะแต่ตัว TT จะได้เปรียบเรื่องความเร็วนะครับแล้วก็ตำแหน่งนะฮะที่สามารถเล่นได้หลากหลายมากกว่าตัว TB นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปตัดสินใจกันเอาเองนะเพราะว่า2ตัวนี้นี่เป็นตัวเดียวกันแต่ว่าเป็นตัวเดียวกันที่ ไม่ได้ที่จะเหมือนกันซะทีเดียวครับสำหรับเจ้า The Boy TT กับ TB นะส่วนตัว TT เดี๋ยวจะจับมารีวิวให้ที่หลังแล้วกันครับ ตัวนี้จะเป็นแบบแนวกึ่งปีกนิดนึงนะเพราะมีความเร็วหน่อยครับ หลายๆคนบอกเอาไปเล่นหน้าต่ำแล้ว work นะตัวนี้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า work ขนาดไหนนะ เพื่อนๆคนไหนใช้อยู่ก็ลองคอมเมนต์บอกได้ครับสำหรับเจ้า เดบรอยนะฮะว่าเล่นตำแหน่งไหนนะฮะแล้วก็ใช้มันทำอะไรบ้างครับเพราะว่า ส่วนตัวผมเองผมจับแค่ตำแหน่งกลางรุกตำแหน่งเดียวเลยนะฮะตอนนี้นะเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่เล็งไว้แล้วว่าจะใช้เดบรอยด้วยนะใน ID หลักของผมเองก็อาจจะซื้อมาใช้ในตำแหน่งนี้นะครับ เพราะว่าชอบที่การสร้างสรรค์เกมของเดบอยนะ ติดใจตรงสองเท้าของแกเนี่ยแหละฮะ แล้วก็รูปร่างไม่เล็กนะรูปร่างไม่เล็กครับสูง180กว่าก็ถือว่า รูปร่างค่อนข้างดีนะนักเตะที่สูงแต่180ขึ้นผมว่าโอเคแล้วล่ะฮะไม่ได้ถือว่าเตี้ยจนเกินไปนะฮะ จังหวะชิงจังหวะปะทะนะฮะล้มยากพอสมควรนะถึงจะไม่ใช่สายแข็งนะไม่ใช่สายแข็งนะแต่ว่าก็ล้มยากพอสมควรครับ แต่อย่าไปโดนปะทะแรงๆนะฮะอันนั้นก็เป๋อยู่เหมือนกันนะขนาดพวกแข็งๆสมดุลเยอะๆยังเป๋เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะต้องดูด้วยนะว่าจังหวะโดนใครเบียดโดนใครปะทะนะฮะ ก็ยังไม่ได้พูดถึงการเล่นของเดบอยเลยนะในคลิปนี้ครับเดี๋ยวค่อยไปสรุปครับให้เพื่อนๆได้ดูไฮไลท์กันไปก่อนนะฮะ ว่าตำแหน่งที่เขาเล่นเล่นออกมาเป็นยังไงต่างกับกุลิตอยู่นะวิธีการเล่นผมมองว่าต่างกันนะครับไม่ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวผมมาสรุปดีกว่าครับตอนนี้ก็จะสุดละ ก็ไป จะมาสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวไปสรุปกันเนี่ยยิงออกไปเลยครับก็มาสรุปเจ้าตัวเดบรอยนะครับนะฮะเรื่องแรกนะครับเอาว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยพาบอลไปเสียครับโดยสายตาผมมองเองนะฮะทั้งทุกเกมเลยนะแล้วก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยที่จะพยายามที่จะเล่นยากครับไม่พยายามที่จะเลี้ยงบอลนานนะครับแล้วก็จะเน้นการสร้างสรรค์เกมนะครับมากกว่านะฮะการที่จะพยายามเล่นเองหรือว่าห่วงบอลเองนะฮะสำหรับเดบอยนะฮะคือเป็นสาย playmaker ของจริงเลยนะคนนี้ผมมองว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ข้อเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเปิดลูกเตะมุมครับเปิดลูกเตะมุมเนี่ยผมมองว่าดีกว่าพอสโคนะเปิดไปให้เพื่อนเนี่ยได้โหม่งบ่อยกว่าเยอะเลยครับข้อดีนะฮะข้อดีของปีนี้เนี่ย ผมมองว่าเป็นที่เรื่องความเร็วอีกแหละฮะความเร็วนะฮะถึงค่าเลี้ยงบอลกับควบคุมบอลจะไม่เยอะเท่าไอตัว TB นะฮะแต่เพราะว่าความเร็วที่เยอะกว่าก็ทำให้สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งมากกว่านะฮะส่วนเรื่องความคมนะครับของคนที่เคยใช้ทั้ง2ปีมาเลยนะก็เคยบอกผมว่าตัว TB เนี่ยคมกว่านะฮะตัว TB คมกว่านะส่วนตัวผมมองว่าก็น่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆแหละฮะเพราะว่าตัว TT เนี่ย ยิงประตู ด้อยกว่าตัว TB นิดนึงนะฮะแต่ PTT เนี่ยน่าจะจับไปเล่นได้หลายตำแหน่งมากกว่าอย่างที่ผมบอกนะครับตำแหน่งเนี่ยที่น่าจะจับไปเล่นได้นะก็เป็นกองกลางครับ CM นะฮะกลางรุก CAM ครับหน้าต่ำนะครับหรือว่าปีกก็คิดว่าน่าจะพอเล่นได้นะครับทั้งปีกกองหน้าและปีกกองกลางเลยนะผมคิดว่านะผมคิดเองนะมโนเอาครับส่วนใช้ความเร็วนะผมมองว่าอาจจะไม่ใช่สายจรวดนะครับกับสายพลิ้วของจริงนะตัวนี้อาจจะไม่ใช่สายพลิ้วกับสายเร็วของจริงนะฮะไม่ใช่ตัวจริงนะฮะ แล้วก็เกมรับผมมองว่าเฉยๆนะผมมองว่าเฉยๆครับช่วยได้ครับช่วยได้แต่ว่าไม่ได้เก่งนะผมมองว่าเดบอยไม่ได้เก่งเรื่องเกมรับเลยครับเฉยๆมากอะตัดบอลได้บ้างครับไม่ได้บ้างครับลูกกลางอากาศนี่แทบจะแย่งโหม่งไม่ได้เลยนะฮะสำหรับเขานะฮะเอาเป็นว่าไม่เด่นแล้วกันนะส่วนการจ่ายบอลผมให้อยู่ในระดับดีเลยนะฮะตัวนี้ครับส่งสั้นนะฮะส่งไกลนะฮะทำได้หมดนะฮะครอสบอลเข้ากรอบนะครับก็ถ้าเป็นแพทนี้ผมมองว่าแม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะแต่ว่าการที่เปิดเข้าหัวเพื่อนเนี่ยเห็นหลายลูกอยู่ครับจังหวะยิงไกลนะครับแรงนะฮะแรงเลยแหละตัวนี้ยิงแรงครับยิงแรงมีน้ำหนักและก็ทิศทางดีด้วยครับแต่ครับตัวนี้ยิงไกลยังไม่ค่อยเข้านะในสายตาผมที่ผมดูนะฮะแล้วก็ยิงในกรอบนะครับทิศทางเนี่ยค่อนข้างดีนะครับแต่ติดเซฟบ่อยนะผมมองว่าติดเซฟบ่อยนะแล้วก็การเติมนะครับเติมเกมรุกผมว่าเติมดีนะยืนตำแหน่งเนี่ยโอเคยืนตำแหน่งถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะฮะปฏิกิริยานี่ไวอยู่แล้วครับสำหรับเดบอยเพราะว่าค่าปฏิกิริยาค่อนข้างเยอะนะฮะโดยรวมผมให้ว่าเป็นนักเตะที่เก่งนะฮะที่เก่งเรื่องเกมรุกนะฮะเรื่องเกมรุกแล้วก็เก่งเรื่องเกมรุกมากกว่าเกมรับแล้วกันนะสำหรับเดบอยครับแล้วก็เชื่อมเกมเนี่ยเชื่อมเกมดีนะดีกว่ากุลิตด้วยซ้ำนะผมมองว่าอย่างนั้นนะการจ่ายบอลการแอสซิสต์สวยๆเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็น playmaker ที่โอเคคนหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็สำคัญคือเล่นได้2เท้านี่แหละครับที่ชอบนะฮะเอาเป็นว่าคนที่กำลังมองหานะฮะตัวทำเกมนะครับตัวทำเกมจ๋าๆเลยตัวจ่ายบอลนะครับไม่ติดเลี้ยงนะฮะตัวนี้ผมว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะสำหรับเดบอยครับส่วนเรื่องราคาก็ไปดูเอาเองครับว่าถูกใจไม่ถูกใจนะครับเพราะว่าถูกใจนี่ไม่มีคำว่าแพงหรอกครับนะสำหรับตัวนี้ครับแต่ว่าถ้าจะเอาให้คุ้มนี่ก็รอราคาลงมาอีกหน่อยก็ได้ครับนะส่วนตัวก็สำหรับคลิปนี้ครับสำหรับเดบอยนะฮะผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าครับสำหรับตัวหน้าจะเป็นตัวอะไรเราไปลุ้นกันครับแต่ตัวหน้าต้องบอกเลยว่า โอ้โหสุดจริงๆครับตัวหน้านะฮะเป็นกองกลางที่สุดยอดจริงๆคนหนึ่งของแพทนี้เลยนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเป็นใครนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์นะฮะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของขอแรงแรง Channel ได้ก่อนใครแล้วก็อันไหนผิดพลาดประการใดในคลิปพูดอะไรผิดก็ขอโทษด้วยนะฮะเอาไว้ว่าเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ